สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีกันยามเที่ยงเที่ยงค่ะ ฝนตกติดต่อกันสามวันสามคืนค่ะคุณผู้ชม ปลูกกระหล่ำไว้เนาะกระหล่ำบรอกโคลี่กระหล่ำดอกกำลังงาม ดูเช้าดูเย็นตอนกลางคืนก็มาดูหนอนเก็บหนอนออกให้เขา ครั้งละสิบตัวห้าตัวสิบตัว ฝนตกมานะคะคุณผู้ชม เกิดการเน่าค่ะ แล้วก็หัวเล็กๆเราก็ตัดไปกินซะ เพราะว่า น้ำแฉะเน่าค่ะ แล้วก็หนอนก็ระบาดค่ะ หนอนก็ระบาดนะคะ อันนี้หนอนเละเลมกินใบ อันนี้อยู่ในวงล้อค่ะ ก็เริ่มเน่าไปเรื่อยๆ แล้วก็หนอนก็เริ่มกินค่ะคุณผู้ชม แบบฝนหลงฤดูเนาะกระหล่ำกำลังจะเป็นหัว แล้วก็เราก็ดูเช้าดูเย็น ดูความเจริญเติบโตของเขา อันนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วค่ะนะคะฝนตกหนักนะคะ เน่าแล้วค่ะ เริ่มเริ่มเหี่ยวละนะคะ ถ้าประมาณนี้ไม่รอดแล้วค่ะนี่ไม่รอดละ ก็ตกมากเหลือเกินเนาะยิ่งกว่าฤดูฝนอีก เมื่อวานนี้ก็มาซ้ำอีกนะคะ ว่าจะตัดจะไปทำอะไรกินได้นะแบบเนี้ย นี่ค่ะคุณผู้ชม เราจะไปทำอะไรกินได้คะแบบเนี้ย จะตัดก่อนค่ะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็แบบไม่ไม่อร่อยแล้วเนาะเนี่ยเขาเริ่มยุบแล้วค่ะ เริ่มยุบละ แต่อยู่ในวงล้อนี่ไม่ยุบค่ะนี่ ไม่ยุบเนาะแต่มันก็มีนิดหน่อย ไม่ยุบแต่หนอนก็กวนค่ะค่ะนะคะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ฝนหลงฤดูเนาะฝนหลงฤดู ดูกระหล่ำดูความเจริญเติบโตของเขากระหล่ำกำลังจะห่อฝนมา ยุบหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานตอนเย็นก็ตกมาอีกแรงมาก จักจักจัก <laughs> แต่เนี่ยวันเนี้ยยังไม่ตกแล้วก็แดดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เขาเริ่มจะห่อแล้วทีนี้ฝนตกหนักเนาะเราปลูกในแปลง น้ำเยอะจัดเขาก็เลย ยุบแล้วค่ะเขาก็จะเน่าเนาะถ้าเราไม่รีบตัดไปกินมันก็จะไม่อร่อยเนี่ยอย่างเงี้ยจะทำอะไรกินได้ ดูนะคะ เราจะทำอะไรกินได้เนาะเรียกอามาเอา เนี่ยค่ะอาอยู่บ้านติดกันนี่แหละ ทำประตูออกทางนี้นะคะด้านนี้ด้านข้าง ออกไปบ้านอาบ้านย่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะนี้ ยุบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรีบตัดเอาไปกิน เดี๋ยวมันก็จะไม่อร่อยเนาะเขาก็ ยุบหลายวันมันไม่อร่อยนะคะเป็นแบบเนี้ย ทำอะไรกินได้ก็เอาไปทำกินค่ะก็คือแบ่งให้ พี่ให้น้องนี่แหละค่ะ นะคะ ดูซิมาดูหนอนทุกวันเนี่ยค่ะ ยุบเสียหายหมด อันนี้อยู่ในถุงค่ะ อันนี้อยู่ในถุงดำ นะคะ ต้นนี้ดูท่าทางก็จะยุบเหมือนกัน อันนี้หนอนกินใบหนอนเลียเลียใบค่ะนี่ค่ะเนี่ยตัวเล็กๆนี่ค่ะ ผลงานของน้องฝน กระหล่ำหมดแล้วค่ะ <laughs> เสียหายจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ เน่าไปเป็นครึ่งยุบไปเป็นครึ่ง ก็ฝน หลงฤดูเนาะ ฝนหลงฤดูมาตกแรงมาก ตกแรงเกินไปกระหน่ำ สองสามวันนี้ก็โหสาหัสสากัน ผักยุบหมด นะคะ ดูมะเขือเทศก็ยังยุบเลยคุณผู้ชม นะคะ มะเขือเทศยังยุบเลย นะคะ ความชื้นของน้ำ นะคะ เดี๋ยวจะตัดยอดกระหล่ำกลุ่มนี้ก่อน มาดูมะยงชิดมะยงชิดชิดก็เริ่มสุกค่ะสุกก็นกน้อยค่ะกิน มันเป็นบ้านของเขาเนาะเขานอนนี่ค่ะนกเขานอนนี่ตอนกลางคืนสุกลูกไหนเขาก็กินค่ะคุณผู้ชมนะคะ สุกลูกไหนเขาก็กิน มะยงชิด มะม่วง <laughs> มะม่วงนี่กำลังกินน้ำปลาหวานเลยค่ะ มะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงมันไม่เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวจะตัด ตัดใบกระหล่ำนี่ก่อนจะทำอะไรกินได้เนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อันที่มันยุบก็ตัดออกมาหมดแล้ว แล้วก็เหลืออยู่ในแปลงก็คงจะยุบไปเรื่อยๆเนาะ คงจะยุบไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ไปทำอะไรกินได้ก็ แบ่งๆให้พี่ให้น้องไปค่ะ นึ่งเนาะ นึ่งเปื่อยๆ กินกับน้ำพริกหรือผัดน้ำมันหอย ก็แล้วแต่เขาจะไปทำอะไรกินเนาะ นะคะ ฝนน้องฝน ยุบไปเกือบหมดแล้วค่ะ ยุบยุบไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่แต่ในถุงค่ะ อยู่ในถุงดำก็เหลือบ้าง ก็ยุบไปบ้าง ก็พาคุณผู้ชมชื่นชมอยู่บ่อยๆเนาะ ก็มา คอยลุ้นว่าหัวเขาจะโตขนาดไหนแล้วเราก็เก็บหนอนทุกเช้าทุกเย็น นี่แหละค่ะ ฟ้าฝน เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ เข้ามาตกแบบ กระหน่ำสองวันสามวันก็เน่าเสียหาย ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ คอยลุ้นว่ามะเขือเทศเขาจะยุบไหม เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม